น้ำท่วมอุดมสุขกลางดึกต้นเหตุจากการล้างท่อที่ไม่สมบูรณ์ กระสอบทรายกว่า สามร้อย ถุงอุดทางน้ำ และทำให้เกิดปัญหาในการระบายน้ำในพื้นที่อุดมสุขซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสาม ปัญหาน้ำท่วมที่ไม่ควรเกิดขึ้นกลางดึกวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ และรองผู้ว่าราชการคุณวิศณุ ทรัพย์สมพล ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมที่ซอยอุดมสุขซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสาม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับฝนตกหนักในเวลาก่อนนั้น และทำให้เกิดน้ำท่วมขังทางเท้า แต่ที่นี่มีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าทางสำนักงานเขตบางนาได้โพสต์ภาพ และระบุว่าปัญหาน้ำท่วมนี้เกิดจากการล้างท่อที่ทางสำนักการระบายน้ำไซฟอน ซึ่งใช้กระสอบทรายเพื่อบล็อกน้ำในการล้างท่อทางฝั่งอุดมสุขไปถึงซอยสุขุมวิท หกเศษหกส่วนหนึ่งลงสถานีสูบน้ำคลองบางอ้อ แต่ที่นี่มีเรื่องที่น่าสงสัย ทางผู้รับเหมาจะนำกระสอบทรายออกทุกคืน แต่วันนี้ยังไม่ได้นำกระสอบทรายออกทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้อย่างเต็มที่และเกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ และนี่คือสาเหตุที่น้ำท่วมได้เกิดขึ้น กระสอบทรายกว่า สามร้อย ถุงที่อุดทางน้ำ และทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่อุดมสุข ซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่ควรเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ เช่นกรุงเทพมหานคร แอดมินหมูทีมงานผู้ว่าราชการก็ได้โพสต์ข้อความว่า เจอแล้วสาเหตุน้ำท่วมเส้นสุขุมวิทวันนี้ อุดมสุข กระสอบทรายกว่า สามร้อย ถุงปิดท่อไว้อยู่ แต่ที่นี่มีเรื่องที่น่าสนใจอีก ทางฝั่งสุขุมวิท หกเศษหกส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ได้นำกระสอบทรายออกหมดแล้ว แต่ฝั่งปากซอยอุดมสุขยังคงมีกระสอบทรายอยู่ และทางผู้รับเหมากำลังนำกระสอบทรายออกอยู่ ซึ่งเมื่อนำกระสอบทรายออกหมดการไหลของน้ำจะโฟลว์และน้ำจากสุขุมวิท หนึ่งร้อยสาม จะลดลงจนแห้ง นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการน้ำในเมืองใหญ่ ที่ควรได้รับการติดตาม และแก้ไขให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่อีกครั้ง คำถามสำหรับคุณคุณคิดว่าปัญหานี้ควรจะแก้ไขยังไงให้ได้ผลดีที่สุด และคุณคิดว่าการจัดการน้ำในเมืองใหญ่ ควรมีการปรับปรุงอย่างไรเพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมในปีข้างหน้า มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย